พี่น้องที่เคารพครับ บ่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศ เบิร์ดสุกูสุคน เมื่อนี้นายกิติชัยบาลีช่องดีมีสระ ได้เดินทางมาทงหน้า ก็เลยพอ ว่าที่เศรษฐีไร่ใหม่ ก็เลยถือโอกาสขอทายถ้ำเพิ่นนะครับ ว่าที่เศรษฐีไร่ใหม่นี่ท่านแรกขออนุญาตแนะนำซื้อเลยครับท่านซื้อว่าจังไหนบ่ครับ
เอาซื้อเรียนบ่ครับ ซื้ออุ้มครับ
เอาซื้ออีหลีรถ
สุริยะโชคโคตุระครับ
ทั้งอีเลนบ่เนี่ย
ซื้ออุ้มครับ
ซื้ออุ้ม
ครับ
เอาโพดมาทั้งพี่นี่แม่นแม่บ้านหรือแม่นหยังเนี่ย
จ้า
แม่บ้านเจ
จ้า
ขออนุญาตแนะนำซื้อได้บ่
ชื่อนางสาวธัญลักษณ์ อุทัยแสน ชื่อเล่นชื่อเบียร์จ้า
อ๋อเป็นแม่บ้านของเสียอุ้ม
แม่นค่ะ
โอเคครับอันนี้ได้นี่
แม่ปล่อยบารี่จ้า
อ๋อเป็นเจ้าของช่องตัวจริง เพิ่นเลยพามาถ่ายถ้ำนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับตัวนี้กำลังมีทองขออนุญาตเล่าซื้อหยังฮะ
แม่อิงฟ้าครับ
อันนี้แม่อิงฟ้าอายุเล่าจักปีแล้ว
โอ้จักปีเนาะเนาะลูกที่สามมัน5 ปี
ห้า 5 ปีเลย
5 ปี6 ปีนี่แหละครับ
6 ปีนี่เดี๋ยวนี้มีท้องได้อันจักเดือนละ
ใกล้คลอดแล้วครับ เดือนหน้าก็คลอดแล้ว
เดือนหน้าก็คลอดแล้ว
เดือนหน้าก็คลอดเดี๋ยวคลอดเจอกันวันคลอด
ครับ
เอาเป็นอันว่าตัวนี้นี่ มีคนมาเสนอแล้วยังบ่ท่านได้บอกราคาเลยนะครับ
ครับ
มีคนมาเสนอให้เปิดราคาแล้ว
จับมา
นะครับ
จับยืนตอนมาก็ได้
อันนี้ เดี๋ยวทั้งเบิดนี่มีจักตัว
นี่ 12 ก็บอกไหมครับ
เบิดสุดตัว 12ออกไหมมื้อนี้ตัวหนึง
ครับ ลูกสร้างอุดรครับ
ลูกสร้างอุดร
ครับ
ฮู้ ตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้ครับผม
โอ้เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์
ครับ ครับ
ถ้าตัวแม่โอ้ยสิใช้โยน้ำมันต่อไป
โอ้ยว่าจะจ้างหมอลำซิ่งพุ่นล่ะครับ
ถ้าตัวแม่เนาะแต่ก็บ่เป็นหยังถ้าเป็นสร้างอุดร
ครับ
ว่าที่ไปหาเพิ่นจากมืออยู่สร้างอุดรเดี๋ยวอันนี้แม่ลูกนี่
จับแขกมาก
เอามาเท่าไหร่ก่อน
ผู้นี้เปิด62ครับ
เปิด62โอ้นี่แม่ลูกคู่นี่ก็บ่มันใช่ย่อยเด้อครับนี่ก็ไม่ใช่ย่อยเดี๋ยวจะพี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆทั้งเบิดอยู่ในบริเวณที่ตรงนี้ มันจะมีอยู่11 ตัว ในจำนวน11 ตัวเดี๋ยวจะพี่น้องเบิ้งชัดๆใกล้ๆนะครับ เมื่อกี้ตัวนี้เด้ซื้อว่าหยังเนี่ย
แม่เขาแหลม
โอ้ยนี่แม่เขาแหลม
นอกเขาแม่ข้างแหลม
แม่เขาแหลมเอ้ามีคุ้ยเผือกน้ำ
แม่เขาแหลมกับลูกสาว
โอ้ให้พี่น้องเบิ้งคุ้ยเผือกวะเนี่ย นี่แหละกำลังมาแรงแซงทางโค้งอันคุ้ยเผือกตัวนั้นนี่
ครับ
อะไร
เดี๋ยว คุ้ยเผือกเนี่ยเรามีซื้อป่ะ
นี่อยู่จ้ะ
มีซื้อวางไหน
แม่เผือกทองจ้ะ
แม่เผือกทองโอ้เขาแก้วโอ้ลูกออกได้จักเดือนละ
ก็ท่านได้หอดเดือน
บ่ทันได้ฮอดเดือนอยู่จ้ะ
บ่ทันฮอดเดือนโอ้ยลูกหน้าหักกระดอกกระเดียกโอ้ยคนตา เดี๋ยวให้พี่น้องอ้อมมาทั้งพี่ให้พี่น้องเบิ่งลูกคนนี้ ลูกนี่ยังบ่ทันพ่อเดือนนะครับ ตัวผู้ตัวแม่เนี่ย
ตัวผู้ค่ะ
โอ้ตัวผู้สวยน่ารักแต่ว่า กับเป็นพ่อพันธุ์บ่ได้เนื่องจากว่ามันเผ่าเดียวกันเสื่องกันบ่ได้ ห้ามให้พ่อพันธุ์ ห้ามเป็นพ่อพันธุ์นะครับเสื่องเผ่าอื่นได้อยู่แต่ว่ามาเสื่องเผ่านี่บ่ได้นะครับ นี่ตัวนี้เขาก็คงมาเป็นบารมีในคอกต่อไปนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนอีแม่มันนี่โห นี่แหละครับเดี๋ยวนี้กำลังมาแรงแซงทางโค้ง คือคุ้ยเผือกเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้กำลังมาแรงแซงทางโค้งเลยล่ะพี่น้อง แต่ละโตแต่ละโตให้พี่น้องเบิ่งชัดๆโพดพี่น้องเบิ่งชัดๆพี่น้องสนใจ อยากสิมาชม ขออนุญาตแม่บ้านบอกได้บ่ว่าอยู่ไส ขออนุญาต
ตอน
ถ้ามี FC อยากมาชมมีพี่น้องอยากมาชมฟาร์มเฮานี่ บ้านอยู่ไสเนาะ
จ้ะอันนี้อยู่บ้านโคกกลาง ตำบลโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีจ้ะ
หมู่ใด
หมู่ 10จ้ะ
บอกเบอร์โทรศัพท์ ได้บ่ อีกรอบ
0883068903
อีกรอบหนึ่ง
0883068903จ้ะ
ครับพี่น้อง FC ที่เคารพทุกท่านถ้าพี่น้องสิมาแบบใดมีเขาเจ้าบอกเบอร์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เบิ่งในคลิปนี้ว่าเบอร์หยังนะครับ แล้วก็มาตามเบอร์นะครับแล้วก็ มาเบิ่งได้ตลอดเวลาเพิ่นบ่ได้ห่วงห้าม
มาโชคบุญถมฟาร์ม
บุญถมฟาร์ม
โชคบุญถมฟาร์ม
โชคบุญถมฟาร์ม
ควาย
เดี๋ยวนี้พี่น้องมาเบิ่งบ่ได้ห้าม
ครับมาชมเลยครับ
มาชมได้ทุกเมื่อโอ้นี่เข่าตำละ
ครับ อันนี้แม่งามตาครับ
แม่งามตา
ผสมจันสง่าไว้ครับ
ผสมพ่อจันสง่า
ครับใกล้คลอดแล้วครับเดือนหน้าก็คลอด
จันสง่านี่เพิ่นมาผสมให้หลายปานไหน
จันสง่านี่มันจะติดทองว่าน้ำเบิ่นครับผสมเจ้าผสมไว้ไปซื้อมาครับ
อ๋ อไปซื้อมานึกว่าผสมอยู่นี่
มีใบมีหลอดครับ ครับผม
โอ้โห
แม่งามตา
นี่กระบอมธรรมดาได้เนี่ยครับ
ผสมจันสง่าครับ
คุณครับ
สูง 138สาวทองแรก
หาง สู ง138อันนี้เป็นท้องแรกเนาะ ท้องแรกโอ้หนาหักตั้งแต่บักดอน <laughs> เดี๋ยวเบิ่งเข้าวงบักดอนหนาหักเลยกับแม่ยืนเฮียงแม่หนาหักพี่น้องที่เคารพ FC ที่รักทุกท่านนะครับถ้าต้องการอยากสิเบิ่งจุใจ มาได้ครับถนนเข้าบ้านโคกกลางห่างจาก อำเภอประมาณ3 โลประมาณนี้แหละคาดว่า3หรือไม่ก็ถึงคอกคุ้ยนี่ประมาณ4 โล มาหอดปีถนน
นี่เลย
ออกมาหน้าเพิ่นที่เป็นถนนลูกรังใส่ได้ดีตลอดนะครับ เดี๋ยวโพสให้พี่น้องเบิ่งตัวนั่นตัวผู้หรือตัวแม่น่ะนะ
ตัวแม่กันครับผสมจันทง่าอันนี้แม่กำไรครับ
แม่กำไร แม่กำไรนี่ท่านผสมไป
ผสมแล้วครับ
ผสมเรียบร้อยติดแล้ว
ผสมจันทง่าคือกันครับ
จันสง่านี่ ผสมเท่าไหร่บุนี่ ผสมในราคาเท่าไหร่บุ
บ่รู้ครับ ผสมเขาผสมไว้ครับ
อ๋อ อันนี้มันมานำ อันติดท้องมานำนะครับ อ๋อ โอเค โอ้ นี่ก็น่าฮักคือกันสำหรับควายตัวนี้
แม่กำไรครับ
เออ
เพิ่นจะพร้อม
ครับ เดี๋ยวบัดทีนี้มาเบิ่งทั้งพี่ทั้งแม่บ้านเรานี่ แม่บ้านเราโตสองโตนี่ ซื้อมีซื้อบ่นี่ นี่
เล็กน้อยบักกี้หลัน
ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ ทั้งพุ่นเป็นตัวเถิก
ตัวผู้ครับ
แต่ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ก็แม่งามตาเด้ครับ
อัน โอ้ อันนี้เป็นแม่งามตาเนาะ
เป็นแม่งามตา
โอเคครับ แต่ละโต แต่ละโตครับ
อันนี้แม่กำไรครับ
อันนี้แม่กำไรซื้อมันนะครับ
ผมจันทร์สง่ากันนะครับ ปีหน้าคลอดครับ
ปีหน้าคลอดนะครับ เดี๋ยวนี้ที่ติดท้องอยู่นำนี่มีช้างอุดรมีบ่
ยังบ่มีครับ
มีตั้งแต่โตที่คลอดเมื่อเช้านี้ มีตัวเดียวเท่านั้น
ครับ
ที่มาเบิ่งทั้งพี่บาดเนี่ย มาเบิ่งทั้งพี่ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ เอฟซีอยากเบิ่งโตชัดๆ เห็นชัดๆ แล้วครับนี่ นี่ ควายงาม ควายพันธุ์ไทย ควายงามนะครับ มาเบิ่งได้เลย มาชมได้เลย โพสต์ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ เลยนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ สำหรับตัวพุ่นอีกประมาณจักไอเดือนหน้าคลอด ครับ สำหรับคลิปนี้ เอาทั้งเบิด ทั้งเบิดไปยืนเรียงแถวกันอยู่หั่นนู้ ทั้งเบิด ทั้งเบิด ทั้งเบิดไปยืนเรียงแถวกันอยู่หั่น คงสิเป็นสุดท้ายปลายคลิป เอา จะได้หวัดดีเอฟซีสวยๆ เอาไปยืน อ่ะพี่อย่าปล่อยพี่แม่
ตัวนี้เพิ่นจะแคะเนี่ย เพราะเพิ่น
นะ
เพิ่นมาไม่ยัด ปล่อย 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 บ่ได้
เอาตัวนั้นก็ได้ ตัวนั้นก็ได้ ตัวนั้นก็ได้ที่เล่าคุ้นๆ นี่ครับ ยืนสง่าผ่าเผยให้พี่น้องเบิ่งเต็มจอเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ นี่แหละครับ คลิปนี้อาจจะเป็นหน้าคลิป
ควายน้องฟาร์มนี่ แม่อิงฟ้าของน้องฟาร์ม
สำหรับคลิปนี้ก็คงสิเป็นสุดท้ายปลายคลิป เพราะว่าควายทุกโตพี่น้องก็ได้เบิ่งแล้วนะครับ ได้เห็นเต็มหูเต็มตาแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตคำเว้าที่บ่สุภาพจักนิดหนึ่ง มันเป็นภาษาภาคอีสานนะครับ คำว่าควายมันเป็นภาษาภาคอีสาน ส่วนภาคกลางเพิ่นก็เรียกว่าควาย ควายไทย แต่ก็เว้าเปลี่ยนอยู่ภาษาภาคกลาง ก็เลยถือโอกาสเว้าภาษาท้องถิ่น ท้องถิ่นไผท้องถิ่นมันนะครับ สำหรับสุดท้ายปลายคลิป ขออนุญาตเจ้าของฟาร์มให้แนะนำตัวอีกจักรอบหนึ่งครับ ชื่อว่า
นายสุริยะโชคคู่ตุลาครับชื่อเล่นชื่ออุ้มครับ หรือใครอยากมาเยี่ยมชมกับโชคบุญถมฟาร์มควายนะครับ เด้อ
ห่างจากบ้านโคกกลางออกมาถนนทางทิศตะวันออกประมาณจากโล
ประมาณโลกว่านี่แหละครับ
โลกกัวถนนลูกล่างใส่ได้นะครับวิ่งมากลางบ้านแล้วก็ถึงวัดแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงมา
หอดคอกครับ ครับ
จะตามถนนลูกล่างได้เรื่อยๆเลยทางพี่แม่บ้านขออนุญาตกับลูกชายพร้อมแนะนำซื้ออีกจักรอบแน่ซื้อหยังครับ
จ้าชื่อธัญลักษณ์อุทัยแสน
ท่านนี้ท่านนี่เด้ตัวน้อยนี่เด้
อันนี้
เสี่ยฟาร์ม
น้องฟาร์มครับ
โอ้น้องฟาร์มนะครับ อันนี้มาถึงเจ้าของช่องตัวจริงเอา
แม่ปอยจ้า
แม่ปล่อยจ้านะครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงสิจบลงเพียงสำนีพี่น้องเห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องนายกิติชัยบาลีช่องดีมีสาระในเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ